ที่ประพฤติธรรมที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่อยู่โน้นไม่ใช่อยู่นี้อยู่ที่กายกับใจ ไม่ไปอยู่ที่ตำราไม่ไปอยู่ที่ตัวหนังสือ อยู่ที่กาย ที่ใจ ที่เราทุกๆคนนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือนั่งตัวธรรมะอยู่ ก้าวไปก็เป็นธรรมะ นั่งอยู่ก็เป็นธรรมะ นอนก็เป็นธรรมะ ก็คือมีกายกับใจประจำตัวอยู่แล้วไม่มาก ก่อนมันจะมาก ก็คือใจมันหลง อารมณ์ มันก็สืบสาวตามอารมณ์ไปปรุงไปแต่งไปมากไป หลง พวกเราทั้งหลายนั่นก็ไปกำหนดของนอกกายนอกใจเรา เช่นว่าไปติดอยู่ในสภาวะอันหนึ่งหนึ่งเช่นว่ารูปหรือเสียงกลิ่นรส เป็นต้น มันเป็นอาการออกจากกายมันเป็นอาการที่ออกจากใจ ไอ้ความเป็นจริงแล้ว การประพฤติ ไม่ยืดยาว เมื่อเราอยากจะประพฤติที่ธรรมะที่ตรงไป ตรงมาแล้ว ให้เราทั้งหลายเอาใจพิจารณากาย เอากายเอาใจนี้มาพิจารณากาย มาฝึกใจนี้ ให้มีความสงบให้เกิดปัญญา เช่นว่าเรามานั่งกรรมฐานกัน ให้จิตสงบ ความว่าจิตสงบนั่นก็คือจิตไม่ค่อยวุ่นวายเช่นเรามาวัดหนองประพงวันนี้ เป็นกายวิเวก เมื่อเรามานั่งอยู่ที่กายวิเวกนี้ จิตใจเรามันก็แปลกขึ้นมาแล้ว จิตใจก็พลอยสงบไปด้วย จิตวิเวกนี้มันก็พลอยจะตามไป เพราะเราวิเวกทางกายมาพอสมควรนั่นเสียงรถเสียงเรือ เสียงสัตว์เสียงมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รบกวน เราก็มีความรู้สึกสบาย เช่นว่าโยมที่มากราบนมัสการวันนี้ยิ่งอยู่ในเมืองใหญ่ ยิ่งอยู่ในที่เจริญ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อหากมาถึงวัดหนองประพงแล้วก็จะมีความรู้สึกเปลี่ยนเหลือเกินเปลี่ยนออก เปลี่ยนความวุ่นวายออก เปลี่ยนความยุ่งยากออก ก็เพราะ กาย มันออกมาสู่ป่า แล้วจิต มันก็พลอยสงบไปด้วย นั่นเอง ที่นี่เมื่อเรามาฝึกจิตของเรามีความสงบแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้น ที่ใจ ก็เอาใจนี่มาพิจารณากาย ใจที่มีปัญญานั่นแหละปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นแหละกับใจนั่นแหละ เพราะว่าใจของเรานั้น มันได้ฝึกฝนแล้ว มันสะอาดแล้ว ตัวสะอาดของจิตใจนั้นมันเกิดขึ้นในใจเรียกว่าตัวปัญญา เมื่อตัวปัญญามันเกิดขึ้นในใจ ก็เรียกว่าการฝึกใจ เมื่อเราได้ฝึกใจ ให้สงบให้สะอาด ปัญญามันก็เห็นชัด แม้จะมาพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ซึ่งเป็นของปลอมๆนี้ ที่เราเรียกว่า มัน สวยงามเป็นแก่นเป็นสาร ถ้าปัญญาทึบ ปัญญาไม่เกิด มันก็เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสาระ เป็นความจริง ไอ้ความเป็นจริง สิ่งทั้งหลายนี้ สักแต่ว่ามันเป็นธรรมธาตุเท่านั้น สิ่งที่เป็นธรรมธาตุนั้นมันก็มีกฎ ของธรรมธาตุ มันมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นมา เมื่อเกิดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่แล้วมันก็แปรไป ธรรมธาตุอันนี้ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา แต่พวกมนุษย์ชาวมนุษย์เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ไอ้ความเป็นจริงอันนี้มันเป็นของปลอม ไม่ใช่ความจริง ไอ้ความจริงของมันก็คือธรรมธาตุ ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็แปรไปเปลี่ยนไปตามสภาวะของมัน ผลที่สุดก็หายไป ฉะนั้นร่างกายที่เราอยู่นี้ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งเท่านั้น ถ้าเจ้าของบ้านหนีจากมันแล้วบ้านหลังนี้มันก็เศร้าสูญ สกปรก ผลที่สุดมันก็พังไป มีแต่เครื่องอุปกรณ์อะไรๆเท่านั้นนะบ้านไม่มีแล้ว ร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ เมื่อเราอบรมให้ปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนี้ เราจะเห็นร่างกายนี้ เหมือนกับว่าบ้านหลังหนึ่งเท่านั้น ตัวจิตของเรานี้ก็เสมอว่าเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น เราก็เคยเห็นกันอยู่ไหมแล้วว่าเมืองนอกก็ดี เมืองไทยก็ดีทุกๆเมืองทุกๆบ้าน เห็นบ้านกับเจ้าของบ้าน แยกจากกันไหม ผลที่สุดแล้วบ้านมันก็แยกจากเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านมันก็แยกจากบ้านไป ผลที่สุดตัวเราที่เรียกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย ไอ้บ้านที่เราอยู่นั้นก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย ที่สุดจบของมันแล้วมันก็ละลายไปทั้งหมดเท่านั้นน่ะ สิ่งที่เป็นดินก็เป็นดินไปสิ่งที่เป็นน้ำก็เป็นน้ำไป สิ่งที่เป็นไฟมันก็เป็นไฟไปสิ่งที่เป็นลมมันก็เป็นลมไป มิฉะนั้นพระบรมศาสดาท่านจึงให้รับพิจารณา ให้หาเกาะกำบัง ให้เห็นก้อนอัตตาอันนี้เป็นอนัตตา แต่เราชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ไม่รู้ซึ่งถึงธรรมะก็เห็นอนัตตาอันนี้ว่าเป็นอัตตา ว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขา แต่ความเป็นจริงนั้นไปหยิบเอาอนัตตามา เอาของที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา เป็นของของเรา เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีความวิบัติแตกแยกออกไปแล้ว ผู้ที่เข้าใจผิดนี่ก็เป็นทุกข์ว่าอันนั้นเราหายแล้ว อันนั้นเราตายแล้ว เช่นนี้เป็นต้น เพราะอันนั้นเป็นอนัตตา อนัตตาคือไม่ใช่ตัวเรา ที่เรียกว่าตัวเราหรือของเรานี้ เป็นเพียงแต่ว่าสมมุติ ว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเรา เมื่อเราพูด ทางปรมัตถ์เมื่อเราได้อบรมจิต ให้ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นเพียง สักว่าธรรมชาติเท่านั้น ไม่อยู่ใต้อำนาจของใคร มันมีอำนาจเฉพาะตัวมันเอง จะไป มันก็ไปมันเอง จะมามันก็มามันเอง ธรรมชาติอันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ถ้าใครไปตั้งใจว่า อันนี้เป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเป็นเจ้าของในของสิ่งที่ไม่มีเจ้าของนั้นมันก็เป็นทุกข์ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ ธรรมะอันนั้นจึงเรียกว่าอนัตตา อนัตตานั่นคือมันฝ่าฝืน มันฝ่าฝืนทุกสิ่งทุกอย่าง ฝ่าฝืนจิตใจบุคคลผู้ที่มีอุปทานมั่นหมายว่าตัวเราและว่าของเรา ฉะนั้นธรรมธาตุอันนี้จึงเป็นไปตามธรรมธาตุ ไม่เป็นไปตามความยึดหมายยึดมั่นของมนุษย์ทั้งหลาย เมื่อหากว่าพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย ได้มาพิจารณาธรรมที่จิต ทำปัญญาให้เกิดที่จิตแล้วจะได้เอาจิตนี่พิจารณากาย เมื่อพิจารณากายเห็นว่า แยกออกว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม เป็นส่วนๆแล้วสัตว์บุคคลก็ไม่มี เพราะว่าไม่ใช่ก้อนอัตตามันเป็นอนัตตาเสียแล้ว เมื่อหากว่าสัตว์ตัวบุคคลไม่มี ก็สัตว์ไม่ได้ตาย คนไม่ได้ตาย มนุษย์ไม่ได้ตายไม่มีใครตาย มีดินมีน้ำมีไฟมีลม ประชุมปรุงแต่งขึ้นแล้วมันก็ละลายหายไป เท่านั้นเอง ใครจะดีใจ ข้าพเจ้าไม่รู้ ใครจะเสียใจข้าพเจ้าก็ไม่รู้ เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่อยู่ใต้อำนาจของใครเป็นกฎที่ตายตัว ทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคน มีอันเดียวเท่านี้เรียกว่าธรรมะเอโกธัมโม ธรรมอันเดียวสุโข สุโกขาว เป็นธรรมขาวเป็นธรรมสะอาด เป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย จึงมีเกาะกำบัง มีดินมีน้ำมีไฟมีลม มันแตกแยกขยายเป็นส่วนๆเท่านั้น เมื่อเรามาพิจารณาเช่นนี้ก้อนอัตตามันก็หมดไป อนัตตามันก็ตั้งขึ้นมา เมื่อเห็นก้อนอนัตตาแล้วเราก็เห็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาเป็นของไม่ใช่ตัวตน เทวทูตนี้จึงสูงส่ง ในทางพุทธศาสนานี้ ให้มนุษย์ พ้นจากความเกิดแก่เจ็บ